กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่สู่ Minecraft ครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับสู่ Block Hunt นะครับณจุดๆนี้นะครับณจุดๆนี้นะครับ เราก็สามารถเล่นเป็น TNT ได้นะครับ นี่เราถือของเลย อ่ะโอเค ได้เป็น TNT นะครับ Hello อู้ชุดทอง3ชุด เยี่ยม ชุดทองทั้งนั้นเลย ชุดทองทองเหล็กหนึ่ง สวัสดีเหล็ก นายเป็นเหล็กตัวเดียวเลยอะเราถือ TNT รอเลย ไป let's go ดู TNT มันวิ่งดู ดูมัน ดูมัน ดูมันวิ่ง ดูมัน ดูมันวิ่ง เอ้า ค้าง ไม่สน รอให้คนอื่นเขาไปจัดการนะครับ บึม บึมโดนคิวโดยแมกนัม3ตัว GG GG Holy shit โอ้ fuck โอ้มันก็เมื่อกี้ไม่โคตรหาคิว triple kill นะครับ triple kill นะครับเขาเรียกกันแบบนี้นะ triple kill ด้วย TNT โอ้สุดยอดมาก triple kill ได้ X X X Hunter คืออะไร โอ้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 แล้วแล้วแล้วสวัสดีสวัสดีนะชาวโลก แถวนี้มีไหมมีอีกไหมมีอีกไหมที่จะทำร้ายเธอ ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีให้ทำร้ายกันใช่ไหม ไหม ใช่ triple kill นะครับ เมื่อกี้ผมมีความสุขมากเลย triple kill เห็น triple kill แล้วมีความสุขนะครับ อีนั่นยังอยู่อีกนะครับ เฮ้ยมันเห็นเราได้ไงวะ บุก ขึ้นบ้านนี้ยังไง อยากขึ้นอะ ไหมทางขึ้นอยู่ทางไหนอะ ทางขึ้นต้องเข้าบ้านใช่ปะ เอ้า อ๋อ วางระเบิดแม่งตรงเนี้ย โอ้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 กู ระเบิดทางขึ้นตัวเอง บ้านหลังนี้ใช่ไหม ทางขึ้นมันก็อยู่ตรงนี้นี่ โอ้ โอ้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 สวัสดี สวัสดีนะ หลบหลบโอ้โหอีคือ อีคือ อีคือ อีคือเลยกูนี่อีคือเลยฮะ อ๋ออีคืออีคือ triple kill อ่ะพูดเมื่อกี้ triple kill นี่ดูดีมากเลย เขาเมื่อกี้กูอีคือมานานกูอีคือมานานอยู่ไหนเปิดตัวมันออกมา ก็เมื่อกี้นี่อีคือเลย ก็เมื่อกี้นี่ผมร้องนี่ผมนี่ร้องอีคือเลย ก็เมื่อกี้นี่ผมร้องอีคืออีคือเลยอ่ะโอ้แม่เจ้า ไม่ร้องอีคือมานาน อีคืออีคืออีคือทำเนียนอีคือทำเนียน อีคือทำเนียนอีคือทำเนียน ในบ้านหลังนี้อยากให้ระเบิดใช่ปะเราส่งระเบิดเข้าไป ส่งระเบิดเข้าไป บึ้มแล้วนะบึ้มแล้วนะ บึ้มทิ้งเลย มีอีกไหมเอาละบึ้มไปให้ บึ้ม ไม่น่ามีนะ ไปละ แถวนี้ล่ะ น่าสงสัย น่าสงสัยก็แค่ปล่อยระเบิดไป แล้วก็เดินออกมาแล้วเราก็ดูผลลัพธ์ แถวนี้นี่น่าจะเนียนได้เยอะนะ ตรงนี้ต้องสำรวจให้หนักนะครับ ไประเบิดเข้าไปให้เต็มๆนะครับ ให้มันกระจุยกระจุยออกไปนะครับ เจ้า ไม่สะใจเลย บึ้ม โอเคนะครับไปต่อใหม่ part หน้านะสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันวันอาทิตย์ครับบ๊ายบายครับ บุยบุย